สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องปอปายสุภูสุคนนะคะวันนี้นางพามากินแล้วค่ะมื้อนี้จะเป็นเมนูเด็ดค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้มีไก่ย่างวิเชียรยั่วๆค่ะ เป็นตัวแล้วก็ส้มตำปูปลาร้าของโปรด เมนูแซ่บเมนูคิดอยากอีกแล้ว ปลาร้าเป็นตัวอีกกระปูหน้า เป็นตัวค่ะพี่น้องจ๋ามากินน้ำมันค่ะ จับปลาแดกหน่วงๆมากไปกินกันพี่น้องจ๋า ผัก เมนูคิดอยากอีกแล้วพี่น้อง ไม่ตำเอง ปลาแดกนวง ไปจังเช่น มาค่ะ อืม แบบ ปูหน้าบ้านเฮา แบบ อยากชิมปลาแดก เนื้อแดง นง นัวจับ แซ่บ กินน้ำได้ก็แซ่บน้ำนั่น ผักหวาน ปลาแดกกันนัว อืม แซ่บ อืม แซ่บ เผ็ดจุดจัด อืม คุณค่ะ ของแซ่บมันอยู่หนัง อยากใส่ปลาแดก เนื้อสวยมาก ปลาแดก นัว ปลาแดกร้านนี้ อร่อยจริงๆเลย เอากลางมันออกกันพี่น้อง เดี๋ยวมันสิตำคอ เนื้อสวยเลย แซ่บ แซ่บยกกุกแซ่บยกตัว สุดๆ อืม อืม สุดท้ายแซ่บ แซ่บมากมากค่ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ผู้ใดมักอย่านั่งพอจริงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่นะคะขอบคุณนะคะ